เอ้ย เอาถอยโยกหน่อยดิ นี่ขนาดรถสราเลยเนี่ยรถสราเกินเนอะรถทวนเนาะ
โอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อ่า
<laughs> อ่า อ่ะ เอ๊ะเสียเสียป้อม ไม่ใช่มันหิ้วได้เลยนี่ เนี่ย ฝรั่งเมื่อกี้เขาว่ารถเราน่ะมันเล็กมันดันไม่ไปหรอก อ่ะมิดโลเลย เนี่ย
ดันไปไหม
ดู
จ้า
มิดเลยมิดเลย
ไม่นะไปเข็นอย่างนั้นแล้วทางเขาเราไงเขาวิ่ง
มิดเลย
ฮะ
คือถ้าใส่รถเข็นเข็นก็ให้ขึ้นได้ก็แอบข้างนี้เลย เน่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 
เออคือจะนั่งคึกนะ
รถกี่ตันห้าตัน
รถก็แปดตันนะ แปดเก้าตันมั้ง
สิบตัน หนักกว่า
อ่าไม่ไหวอ่ะไม่ไหว
หนักกว่าหนักกว่าหัวนี่เลย
หนักกว่า
ผมจะงัดแล้วให้มัน มันจะไปอยู่
มันติดไอ้นู้นมันติดไอ้ มันติดไอ้ขอบปูนอ่ะขอบทางอ่ะ มันเป็นกันเลี้ยอะไรมันไม่ไป อ๋อ ดันแล้วดันแล้ว ลองอีกทีหนึ่งให้เข้าล่องเมื่อกี้ให้ให้เข้าล่องเดิมอ่ะ อ่ะยังไงก็ ขึ้นไม่ไหวหรอก
จักรยานมีอะไรเอามารองหน่อยสิ
ฮะ มีแต่ใบไม้อะเอาไหมอะ
ฮะ
เขาหน้าเข้า
โอ้ย เอาหน้ายิ่งหนักกว่าเก่า
นี่ตรงนี้มันแข็งไม่พุ่งแน่หน้าพุ่งได้เหรอ
ถ้าจมมันหนักนะโอ้
ฮะ
ถ้าจมมันหนักนะ
ไม่หน้าเข้ามาได้อยู่ หลังเข้ามาได้นี่แหละซอย
อ่ะ
เอาไหน
ลำบากงานนี้
เอารถเก๋งมา
<coughs>
เอารถเก๋ง
แค่นี้เข็นเอาเลย เข็นเอาเลยไม่ต้องนี่หรอก เข็นเอา
มัน มันทำแค่สูง
เขาละนะ
แต่ตรงนั้นมันแข็งอยู่
อ่ะ
เอาหน้ามันไปได้บ่
ติดแค่ตรงนี้ตรงนั้นมันแข็งหมดแล้ว
ล้อหน้ามัน มันจะมิดแล้วล้อหลังอีกมันยิ่งจะมิดดิ
ไม่ถ้าพุ่งอ่ะน่าจะได้อยู่อะ
ก็ลำบากครับ น้ำก็ ท่อก็มิดแล้ว
หาเรื่องเลย เดี๋ยวไปโคมัน
อ่ะ
หลักเลยฟังมาใจ
เข้าไม่ได้ก็ ต้อง ใช้วิธีโทยเอาเลย ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ